บอทบ้านไหนมันมีกระเป๋า
I will ensure the Yagami name lives on.
ผมชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง เอ้ยแล้วเน็ตผมจะหายไหมเนี่ย ผมขอซื้อปืน หนึ่งผมขอชาร์จแบตก่อน มาครับ ผมยอมถ่ายคลิปก็ได้ เพราะว่าผมจะไปเอาอันนี้ไปทำอย่าง ไปดูว่าคุณเล่น เอ้าแล้วบอทที่ไหนมันย่อได้คะคุณ บอทที่ไหนมันย่อได้ก่อน เตอร์มา โอ้มามีคนกำลังกระโดดมา
First blood.
โอ้ มันเป็นบอทเหรอ
Double kill.
เราได้อยู่ตัวตึงแล้ว พอพูดว่าไม่มีโล่
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ไหนว่าบีสืดอ๋อ คุณจะเล่นปืนนี้อ่ะ โคตรกากแม่งโคตรกากไม่เราจะตาย ไก่มันร้องไงนะ กุ๊กกุ๊กใช่ไหม ค่ะสถานการณ์ตอนนี้เราบอกบีดีบีดีบีดี
First blood.
นะ เลยทางอ้อมนี่
ขอบคุณนะ
ไม่ต้องแกล้งหรอกยังไงเราก็เจอตัวจริงอยู่แล้ว
Double kill. Triple kill.
ค้าน
Triple kill.
คนนี้แหละเขาเติมด้วย เห็นไหมปืนเขาก็รู้แล้ว
The glory is mine, but I still honor the fallen.
โอ้ย ผมกลัวแบตผมชาร์จไม่เข้าอ่ะ แล้วมันก็จะถ่ายคลิปแบบจบแบบไม่ง่ายๆได้เลยอ่ะ แบตผมเหลือหนึ่งโอ้โห ทำไงอ่ะ คุณเล่นตานี้พอแล้วผมจะไปชาร์จแบตแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว แบตผมจะหมด ไม่ต้องมาแกล้ง ผมจะเล่นโหมดลงแรงคนเดียวก็ได้ ไอ้กระจอก ก็ไก่ไง ไม่ต้องเปิดไมค์ด้วยนะ เปิดไมค์นี่คือดูกากเลย มาล้อกูทำไมวะ ไอ้นักตรูส ร่วงขี้หมาเลย อยู่ข้างล่างหนึ่ง อยู่ข้างล่างหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เรียบร้อย ชอบอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ย อย่าลืมนะ บอทมันซุปได้
ขอบคุณนะ
Double kill.
ไม่ บอทมันซุปได้ มันตั้งไอวอลได้ มันย่อไม่ได้
The glory
ไม่ได้
belongs to the fallen.
ของอยู่นี่
ออกเลยนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
มันตั้งไอวอลซุปอะคุณจำไม่ได้เหรอ
Triple kill.
ไม่แอคครับ แอคไม่ได้ แค่นี้แหละ ผมออกแล้ว แบตผมจะหมด
Good.
ขาดดาวเดียว
The Yagami's name will live onward.
ไม่ใช่หรอก โอ้ยซุดไร้สาระ ซุดผมเท่กว่าเลย